สวัสดีครับผมเถ้าแก่เนี๊ยะ isuzu พระนครสาขารามอินทรานะวันนี้พามาดูรถนะ วันนี้รถลงเยอะเลยรถของใครบ้างเดี๋ยวตามไปดูกัน อ่าพามาดูนะสำหรับวันนี้โอ้โหรถลงหลายคันเลยนะสต็อกเราแน่นๆนะ ใครที่กำลังหารถอยู่ทักหาเฮียเนี๊ยะได้เลยนะสต็อกเราแน่นมากนี่ เห็นไหมว่าสต็อกเราแน่นขนาดไหน นะครับอ่าสต็อกเราแน่นๆเดี๋ยวไปดูว่าว่ามีรุ่นไหนบ้างนะเดี๋ยวตามไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นสี่ประตู Highlander นะครับ เกรด แซด พี สองจุดสอง Max Force นี่เป็นเกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงิน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกัน รุ่น สองจุดสอง Max Force แซด พี นะ อันนี้จะเป็นสีขาว สต็อกเราล้นๆเลยนะ อันนี้สีขาวมุกเกียร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้เลย นี่ภายในเกียร์ออโต้นะแปด speed แล้วก็ MU-X Active นะสีสีบรอนซ์เงินจะลงมาสองคันนะสีบรอนซ์เงิน อันนี้ก็เป็น แซด พี สองจุดสองเหมือนกัน สี่ประตูนะครับ สองจุดสอง แล้วก็ตัว MU-X Active นะ MU-X Active รถครอบครัวที่ขายดีมากเลยตอนนี้นะดูจากล้อแม็กได้ขอบสิบเจ็ด อันนี้เดิมๆก็สวยนะครับ เดิมๆก็สวย ไปแต่งนี้ยิ่งสวยนะ Active ที่ไม่ใช่ Active นะ ถ้าไปแต่งนี้คือ Active ที่ไม่ใช่ Active อีกต่อไป <laughs> นี่ Active สีขาวมุกรถยอดนิยม นะครับนี่เลย แล้วก็นี่มาสองคันเลย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะทักมาได้เลย แล้วก็นี่ตอนเดียวก็มี ตอนเดียวก็มีนะครับ สีเทา สี่ประตูเกรด S ก็มีนะครับสี่ประตู S นะโอ้โหสต็อกเราล้นๆเลย นะมีอยู่หลายคันนะครับ ใครสนใจทักเฮียมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง หก สอง หก สอง สี่ นะครับ หรือตามช่องทางต่างๆได้เลยนะ isuzu ป้ายแดงเฮียเนี๊ยะครับ สวัสดีครับ